เพื่อนกัน Channel สวัสดีครับสำหรับวันนี้มากับ Shadow 2 ครับไม่ใช่ Glock นะครับวันนี้จะมาล้าง Shadow 2 พร้อมกับเคลือบทำความสะอาดเคลือบดูแลผิวปืนหลังจากที่ ยิงไปหลายกล่องแล้วยังไม่ได้ล้างเลย อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีน้ำมันทำความสะอาด น้ำมันล้างลำกล้องน้ำมันหล่อลื่นทั่วๆไปนะครับมีแส้ แต่ละชนิดแส้ทองแดงแส้ไนลอนแต่สิ่งที่อาจจะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยคือวันนี้หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วครับผมจะลองใช้น้ำยาตัวนี้ครับซึ่งเป็นน้ำยาเคลือบจากเยอรมัน แบรนด์ Schutz Firearm ครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโพลีซิลาเซนซึ่งมันจะเคลือบผิวโลหะได้เติมเต็มร่องผิวต่างๆพอเขาแห้งแล้วมันก็จะทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วก็เกิดเป็นชั้นฟิล์มเซรามิกบางๆเดี๋ยวมาลองใช้ไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาล้างกันเลยครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ไม่ได้ล้างมา สักพัก ลำกล้องก็อาจจะมีคราบเศษตะกั่วเศษทองแดงบ้างในลำกล้อง พอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ดูประกับก็จะเยิ้มน้ำมันมีคราบสกปรกหน่อยเดี๋ยวมาล้างไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ผิวก็ยังดูดีอยู่นะครับอาจจะมี ตามจุดเสียดสีบ้างที่อาจจะมีรอยถลอกของสีบ้างเช่นตรงนี้ครับที่เป็นคันค้างสไลด์อาจจะมีสีลอกบ้างสีร่อนบ้าง แต่ตำแหน่งอื่นๆก็ยังดูดีลองถอดประกับที่แรกกลัวว่าตรงนี้มันจะลอกก็ยังโอเคยังไม่ลอกนะครับ หลังจากที่ล้างและเช็ดชิ้นส่วนทุกชิ้นให้แห้งแล้วนะครับผมก็ก่อนจะประกอบกลับเนี่ยก็จะมา หล่อลื่นตามจุดเสียดสีต่างๆกันนะครับ ผมก็จะหล่อลื่นตามสปริงตามจุดเสียดสีต่างๆ ในร่องรางสไลด์ครับ ด้านนอกรางด้านในสไลด์ของส่วนบนเนี่ยก็จะหล่อลื่นไปพอประมาณ อีกหนึ่งจุดที่ผมจะหล่อลื่นประจำก็คือด้านนอกของลำกล้องนะครับ ผมก็จะหยดน้ำมันประมาณ 2-3 หยด แล้วก็เคลือบชโลมไปด้านนอกของลำกล้องให้ทั่ว เสร็จแล้วก็จะประกอบกลับเข้าไป หลังจากที่ล้าง และหล่อลื่นในจุดเสียดสีจุดสำคัญต่างๆแล้ววันนี้จะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยครับ ผมจะลงน้ำยาเคลือบผิวด้านนอก Schutz Firearm Schutz Firearm เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้กับ Glock เจ้าประจำของผมไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะมาลองใช้กับ Shadow 2 บ้าง โดยที่ขั้นตอนแรกครับ เราจะต้องเตรียมผิวปืนหลังจากที่ล้างก่อน โดยเราใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้เราเตรียมผิวคือเช็ดด้านนอกให้แห้งนะครับ ถ้าใครเป็นผิวปืนเดิมๆที่สะอาดอยู่แล้วเนี่ย ก็หลังจากที่ใช้ผ้าเช็ดแห้งแล้วเนี่ยให้ใช้แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำยาล้างเล็บเนี่ยเช็ดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผิวปืนเนี่ยแห้งสนิท และเป็นผิวเดิมของปืนอย่างแท้จริงก่อนที่เราจะลงน้ำยานะครับ ผมก็จะพยายามเช็ดคราบน้ำมันออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แอลกอฮอล์แผ่นเนี่ยเช็ดอีกครั้งหนึ่ง เตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเคลือบกันครับ โดยในเซตของเขาเนี่ย เขาจะมีฟองน้ำแถมมาให้เนี่ยทุกคนลองดูนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้ฝั่งเนี่ยกับปืนก๊อกของผมไป อันนี้เป็นฟองน้ำสะอาดสะอาดทุกคนลองดูพอใช้ไปแล้วมันจะมีความแข็งๆเห็นไหมครับ กดไม่ลงเนี่ย เสียงมันจะ แข็งๆหน่อย มันจะมีความกรอบมีความแข็งๆกับอีกด้านหนึ่งที่มันยังนิ่มๆอยู่เนี่ย ด้านนี้คือ ด้านที่มันสัมผัสกับน้ำยาไปแล้ว พอเขาทำปฏิกิริยากับอากาศทำปฏิกิริยากับน้ำมันก็จะเป็นชั้นฟิล์มเซรามิก บางๆเคลือบผิวปืนไว้ ซึ่งข้อมูลของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่ามันมีอายุ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยนะครับ เราไม่ต้องเคลือบบ่อยก็ได้ เราเคลือบครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ยาวๆไปเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ ฝาเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดี อันนี้ผมชื่นชมคือไม่ต้องกลัวหก แต่ประเด็นสำคัญคือมันจะแกะยากสักเล็กน้อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆงัดดู แล้วก็น้ำยาจะใสๆ มีกลิ่นฉุนๆหน่อยนะครับ ก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นน้ำยากลิ่นสารเคมีครับ คลิปที่แล้วก็เปิดยาก คลิปนี้ก็เปิดยากเช่นกัน เปิดดีระวังหกนะครับ โอเค ตัวน้ำยาเขาจะเป็นแบบนี้ครับผมคิดว่า1ขวดเนี่ยใช้ได้หลายกระบอกเลยนะครับผมจุ่มมานิดเดียวเนี่ย ใช้ได้ตลอด หมดกระบอกนะครับอ้าวอันนี้อะไรกระเด็นมาโดน ก็พยายามเช็ดผิวให้แห้งสนิทเลยนะฮะ เพื่อให้น้ำยามันสัมผัสกับผิวเดิมของปืนมากที่สุด มาเดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูกันหลังจากที่เราเตรียมผิวเช็ดให้แห้งสนิทเรียบร้อยแล้ววิธีใช้คือ เรานำน้ำยาเนี่ย มานำฟองน้ำมาแตะน้ำยานิดเดียวนะครับนิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะนะครับมันใช้ได้แบบแทบจะทั้งกระบอกเลย แตะมันนิดเดียวพอแล้วเราชโลมลงไปตรงผิวของปืนได้เลยครับ เขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันพอทั้งกระบอกแน่นอน ชโลมทั้งสองฝั่ง ไม่กัดโพลิเมอร์ไม่กัดยางนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวใครใช้ปืนก๊อกใครใช้ซิกที่เป็นตัวโพลิเมอร์ใช้ได้ปกติเลย มันก็จะมีกลิ่นฉุนๆหน่อย อันนี้ผมก็จะพยายามชโลมให้ทั่วทั้งกระบอก เวลาเราชโลมมันก็จะเป็นผิวแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราเช็ดออกนะครับมันจะไม่เงาไม่มันแบบนี้ แต่ข้อควรระวังคือถ้าใครซื้อเขาก็จะมีคู่มือมาให้เขาก็จะบอกว่าอย่าทิ้งไว้ เกิน5นาทีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเช็ดออกยากเฉยๆ เห็นไหมครับแตะนิดเดียวทั้งกระบอกเนี่ยเหลือๆเลยยิ่งถ้าใครใช้ก๊อกใช้ซิกเนี่ยเราก็ชโลมแค่สไลด์ด้านบนอยู่แล้ว เดี๋ยวลองดูผิวกัน หลังชโลมเสร็จจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกัน ใครจะชโลมก่อนประกอบกลับหรือหลังประกอบกลับก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้งนั้น นี่ครับหลังจากชโลมเสร็จให้ทิ้งไว้5นาที ข้อดีของอันนี้คือหลังจากที่เราเช็ดแห้งแล้วมันจะด้านครับมันจะไม่เงาไม่ลื่นมือใครรู้สึกว่าใช้ CZ แล้วไอ้ตัวสไลด์ด้านบนมันอยู่ในเฟรมมันจะไม่ถนัดแล้วพอยิ่งชโลมน้ำมันขึ้นสไลด์ยากก็ลองดูอันนี้ครับจะช่วยได้ ทนความร้อน เคลือบครั้งหนึ่งอยู่6เดือนถึง1ปีครับใช้ยาวๆ1ขวดเนี่ยผมว่าถ้าใครมีปืนกระบอก2กระบอกเนี่ยเหลือๆครับเคลือบได้หลายครั้งด้วย ก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณ 2 นาทีเป็นอย่างน้อยแต่อย่าเกิน 5 นาทีนะครับ ในคู่มือเขาก็จะบอกไว้ เดี๋ยวเรามา ทิ้งไว้ไปพร้อมๆกันครับ เรามาเช็ดออกกันครับ หลังจากเราทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์สะอาดสะอาดแห้งๆนะครับ เช็ดออก เช็ดคราบน้ำยาที่เราเคลือบไว้ออก อย่าง CZ ซอกเขาเยอะก็พยายามเช็ดออกให้หมดนะครับ ตาม checker ตามรอยกันลื่นต่างๆ อันนี้คือผิวสัมผัสหลังจากที่ ลงน้ำยา Schutz Firearm แล้วก็เช็ดแห้งเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูใกล้ๆครับ ผิวมันจะมีความด้านไม่เงาไม่แววเหมือนเราใช้ตัว CLP ทั่วๆไปครับ เห็นไหมครับ ถ้าผิวสัมผัสคือมันจะด้านๆเลยครับ มันจะลื่นไม่ลื่น มันจะเป็นผิวสัมผัสเดิมโรงงานแล้วก็ผิวสัมผัสด้านๆ ซึ่งหลังจากที่เราเคลือบตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็ถ้าใครเก็บก็เก็บลงกล่องได้ ใครใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถมีอายุอยู่ได้ หลังเคลือบเนี่ยประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยตามสเปคที่เขาแจ้งนะครับ ถ้าใครถามว่าชุบ PVD มาหรือว่าเป็นผิวสแตนเลสหรือทำสี Cerakote มาใช้ได้ไหม เขาก็บอกว่าใช้ได้ปกติใช้ได้ทุกพื้นผิวเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้กัดยางไม่ได้กัดสี ไม่ได้กัดพื้นผิวโลหะ มันแค่ไปเคลือบเป็นเหมือนเซรามิกไปเคลือบไว้ พอโดนความร้อนก็จะเป็นโดนความชื้นโดนอากาศก็จะเป็นชั้นฟิล์มบางๆเคลือบไว้ ซึ่งเขามีคุณสมบัติในการกันสนิมนะครับ ตามสเปคโรงงาน จากที่ผมลองใช้เนี่ยทั้งก๊อกทั้งซิกก็คือผิวสัมผัสหลังเคลือบเนี่ยผมโอเคเลยผมชอบมันดูแบบแห้งๆด้านๆดีจับถนัดมือดี แต่เรื่องของการกันสนิมเนี่ยเดี๋ยวต้องดูไปนานๆ ก็ ถ้าใครสนใจลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ประมาณ 500-600 หรือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ครับ ถ้าใครสนใจก็ กดสั่งซื้อลิงก์ด้านล่างได้ ลองไปใช้กันดูนะครับ ใครเคยใช้ยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เพื่อนกัน Channel ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ